สีขาวนะครับ ขึ้นม้า ฝั่งสีแดงขึ้นเป็นม้าเทียม สีขาวขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวครับผมเดินโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงเดินโคน สีขาวเก็บขุนเข้าบ้าน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงเดินเรือมาไว้หลังโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวถอยเม็ด ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงถอยม้าอีกตัว สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นไปยืน สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเอาโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงใช้ม้าขึ้นไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวจึงใช้เบี้ยกินอีกตัว ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวใช้เบี้ยกินครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากิน สีขาวจึงดันโคน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเดินโคนเข้ามาอีก สีแดงขยับม้าหลบ สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวเลือกที่จะลุกครับ ฝั่งสีแดงเอาขุนหลบ สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวจึงใช้เรือลงมาลุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวตีลุกซ้ำ สีแดงหลบ สีขาวเสริมโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินโคนนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือกินโคน สีขาวใช้ม้าตีลุก ฝั่งสีแดงมีทางหลบ สีขาวจึงใช้โคนตามมาซ้ำ ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวใช้เรือครับจับม้า ฝั่งสีแดงใช้เรือกินม้า สีขาวใช้โคนกินเรือ ฝั่งสีแดงถอยม้าจับโคนจับเรือ สีขาวเดินเรือ สีแดงเดินม้า สีขาวจึงถอยโคนกลับมาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวเดินเบี้ยเข้าไป สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวถอยเรือ ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวเริ่มขยับขุนขึ้นมา ฝั่งสีแดงยังขยับขุนถอยอยู่ สีขาวจึงเอาโคนเข้ามาต่อ สีแดงกินแลก สีขาวจึงใช้เรือกินโคน ฝั่งสีแดงถอยโคนต่อเม็ด สีขาวจึงกินครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวจึงใช้เรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยขุนลงล่าง สีขาวจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ดมารวมกลุ่ม สีขาวจึงตีรุก สีแดงใช้ม้าบัง สีขาวขยับเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าจับเรือ เรือขาวเดินมากด ม้าสีแดงจับเรืออีก เรือขาวขยับกันขุน ม้าสีแดงปิดช่องทาง ขุนสีขาวขยับนะครับ ม้าสีแดงเดิน สีขาวใช้เรือครับกดเม็ด ฝั่งสีแดงจึงใช้ม้าเดินลงมา สีขาวใช้เรือกินแลก ฝั่งสีแดงใช้ขุนกินโต้ตอบ สีขาวจึงขยับขุน สีแดงขยับเม็ด สีขาวเอาเรือกด ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวกดขุน ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเอาเรือกดเม็ด สีแดงถอยขุนลงล่าง สีขาวขยับขุนตามลงมา ฝั่งสีแดงเอาเม็ดหลบ สีขาวจึงเดินเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินหนีไม่ยอมให้รุกจน สีขาวจึงตีรุก สีแดงมีช่องหลบ สีขาวจึงกินเม็ด สีแดงขยับขึ้นด้านบน สีขาวตีรุกครับ ขุนสีแดงถอย ขุนสีขาวผูกเรือ ขุนสีแดงถอยกลับ ขุนสีขาวบีบพื้นที่ ขุนสีแดงต้องเดินตานี้ สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน